เปิดตัว Asus ZenFone 4 Max สมาร์ทโฟนแบตอึดมาพร้อมแบต ห้าพัน และกล้องคู่ในราคา แปดพัน บาท หลังจากที่มีการปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนซีรีส์ต่อไปจากค่าย Asus ในชื่อ Asus ZenFone 4 Series ให้ได้ทราบกันในช่วงเดือนที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีการเปิดตัว Asus ZenFone 4 Max เป็นที่เรียบร้อย Asus ZenFone 4 Max สมาร์ทโฟนรุ่นต่อยอดจาก ZenFone 3 Max ที่มีจุดเด่นแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ โดย ZenFone 4 Max มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุมากถึง ห้าพัน mAh ที่ทาง Asus เคลมว่าสามารถสแตนบายยาวนานถึง สี่สิบหก วัน และมาพร้อมกล้องหลังแบบคู่ ตัวเครื่องผลิตจากโลหะ และมีการปรับดีไซน์จากเดิมเล็กน้อย สเปคของ ZenFone 4 Max มาพร้อมจอ ไอ พี เอส ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ซี พี ยู แบ่งเป็น สอง รุ่น Snapdragon สี่สามศูนย์ และ Snapdragon สี่สองห้า แรมให้มา สองกิก และ สี่กิก รอมมีให้เลือก สิบหก สามสิบสอง และ หกสิบสี่กิก รองรับ Micro เอส ดี Card กล้องหลังแบบคู่ ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมเลนส์มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และไฟแฟลช แอล อี ดี กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล เลนส์มุมกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา และไฟแฟลช แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน พร้อมโหมดประหยัดพลังงาน Power Master รันบน Android เจ็ดจุดศูนย์ ครอบทับด้วย Sense ยู ไอ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ และรองรับการใช้งาน สอง ซิม Asus ZenFone 4 Max มาพร้อมตัวเลือกทั้งหมด สาม สี ได้แก่สีดำ สีทอง และสีชมพู โดยเปิดราคาวางจำหน่ายในประเทศรัสเซียเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย รูเบิลรัสเซีย หรือประมาณ แปดพัน บาท ซึ่งก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าจะมีการนำเข้ามาวางจำหน่ายในบ้านเราด้วยหรือไม่